และสิ่งที่สำคัญก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่าสังฆทานเนี่ยเป็นประมุขของผู้หวังบุญพระสงฆ์นั่นแหละเป็นประมุขของผู้บูชาและเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่าการให้ทานเนี่ยก็ส่งผลโดยตรงในเรื่องของด้านของโภคทรัพย์แต่หลักคือเราต้องมีเจตนาในเรื่องของการตัดความตระหนี่ออกจากใจเนาะจะได้บุญอย่างเต็มที่เนาะแต่การให้แต่ละอย่างเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีผลเฉพาะด้านเช่นกันเนาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่าผู้ให้อาหารชื่อว่าให้กำลังผู้ให้ผ้าชื่อว่าให้วรรณะผู้ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุขผู้ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักษุและผู้ให้ที่พักอาศัยชื่อว่าให้ทุกอย่างส่วนผู้ให้ธรรมทานชื่อว่าให้อมฤตธรรมเนาะท่านก็ได้บอกได้ตรัสเกี่ยวกับอานิสงส์ของทานแต่ละประเภทเอาไว้โดยรวมๆเราก็จะต้องทำให้หมดเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราสามารถนำมาเป็นประโยชน์ในการสร้างบุญสร้างบารมีต่อไปได้เนาะคราวนี้เรื่องสุดท้ายที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังก็เป็นเรื่องของการให้เช่นกันแล้วก็เป็นการให้แบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันเช่นกันเนาะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของพระโพธิสัตว์เนี่ยเป็นเรื่องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นชาดกเรื่องหนึ่งชาดกเรื่องนี้มีชื่อว่าสสปันทิตะชาดกเนาะในสมัยที่พระโพธิสัตว์เนี่ยไปเกิดเป็นพญากระต่ายเนาะเรื่องก็มีอยู่ว่าในสมัยพุทธกาลมีเศรษฐีท่านหนึ่งเนี่ยท่านอยากจะถวายอัฐบริขารแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พระสงฆ์ท่านจึงได้กราบทูลอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็หมู่สงฆ์500รูปเนี้ยมารับภัตตาหารตลอด7วันเลยพอครบวันที่7ท่านก็ได้ถวายอัฐบริขารอะไรทุกสิ่งทุกอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็อยากจะให้ท่านเศรษฐีเนี่ยมีความปลื้มท่านจึงได้กล่าวว่าดูก่อนอุบาสกควรที่ท่านจะกระทำปิติโสมนัสก็ชื่อว่าทานนี้เป็นวงของโบราณกับบัณฑิตทั้งหลายด้วยว่าโบราณกับบัณฑิตทั้งหลายได้บริจาคชีวิตแก่เหล่ายาจกผู้มาถึงเฉพาะหน้าแม้ชีวิตของตนก็ได้ให้แล้วแล้วท่านก็ได้ตรัสชาดกในอดีตมาเรื่องหนึ่ง